อยากให้เธอได้รับรู้ว่าฉันรักเธอ ฉันนั้นควรต้องทำเช่นไร
ไอ้โต้ มึงต้องไม่เป็นอะไรนะเว้ย มึงอย่าหลับนะเว้ยโต้
แม็ก มึงรีบมาที่นี่ด่วนเลย เออ
กูก็ว่าอยู่ว่ามึงหายไปไหน
เสียช่วยผมด้วยนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจะมีปัญหากับลูกเสียเลยนะ
ถึงมึงจะไม่มีปัญหากับลูกกูนะ แต่มึงก็ทำเรื่อง กูไม่เอากับมึงด้วยหรอก
เสียครับ ขอโอกาสผมสักครั้งนะ ช่วยผมหน่อยนะครับ
ขอโอกาส คุกกำลังรอมึงอยู่
โอ้ช่วยผมสักครั้งนะครับเสีย
ไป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 ขึ้นรถไปขึ้นรถ
โอ้ขอร้องนะครับเสีย
นะครับขึ้นไปนั่งครับเชิญครับเชิญครับ
พ่อ
เชิญนะครับ
ขอบคุณครับ
รับทราบเหตุการณ์ปกติเปลี่ยน20ทราบว2ว8
เอาเวทครับ มันยังมีอีกหนึ่งคนครับที่หนีไปได้
ใครอ่ะ
เที่ยง เฮ้ยเติ๊ก จะวนไปไหนเนี่ยกูก็จะบ้าตายอยู่แล้วเนี่ยเครียดจะตายอยู่แล้วยืนนิ่งๆมันก็ได้กูเป็นห่วงลูกพอๆกับมึงนั่นแหละ โอ้ย
สวัสดี
สวัสดีลูก
เติร์กโต้เป็นไงบ้าง โต้เป็นไงบ้างคะพ่อ
พ่อยังไม่รู้เลยอ่ะเข้าไปตั้งนานแล้วอ่ะ มันก็เครียดจะแย่อยู่แล้ว เฮ้ย ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันปวดหัวมันปวดหัวหมด
หมอครับเพื่อนผมเป็นไงบ้าง
ขอทางก่อนนะครับ
เฮ้ย
เออ
เอม เอมไม่เป็นไรแล้วนะ พี่อยู่นี่ ไม่เป็นไรแล้ว ไม่ต้องกลัวนะ
เอ็มมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง พี่แม็กเข้าไปช่วยเอ็มเหรอคะ
พี่พาเอ็มกลับมาเอง
คุณหมอนั่นใช่สราวุธลูกผมเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ
โอ้ โอ้พระเจ้า
เขาเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ
โอ้
ส่วนคุณสราวุธเนี่ยหมอได้ผ่าเอากระสุนที่ฝังในช่องท้องออกไปแล้ว
โอ้พระเจ้าช่วยสาธุ
แต่เพราะว่าเสียเลือดมากก็เลยต้องให้อยู่ดูอาการไปก่อน
โอ้ขอบคุณคุณหมอมากครับยังไงก็ฝากชีวิตลูกผมไปด้วยนะครับคุณหมอครับสาธุขอบคุณครับ
หมอขอตัวก่อนครับ
เอ้ย
ฉันว่าแกเชียร์พี่แม็กผ่านไลฟ์สดอยู่ที่ห้องเนี่ยแหละ เดี๋ยวฉันดูเป็นเพื่อน
ใช่ พี่เห็นด้วยกับเมย์นะ เดี๋ยว พี่ขอตัวไปคอนเสิร์ตก่อนนะแล้วเดี๋ยวพี่รีบกลับมา
ค่ะ
งั้นเมย์ พี่ฝากเอมด้วยนะ
ค่ะ
พ่อกินอะไรหน่อยนะ
โอ้ขอบใจมากลูก เออดีดีดี
เติร์กกินอะไรหน่อยไหมเดี๋ยวเย็นนี้ไม่มีแรงไปแข่งนะ
ไม่เป็นไรอะโอ
เฮ้ย วันนี้เองต้องไปแข่งดนตรีนี่
ผมคงไม่ไปแล้วพ่อ
เฮ้ยมันไม่ไปได้ไงอ่ะ ไอ้โต้มันไม่หน้าที่ของหมอหน้าที่ของเองมันคือไปเล่นดนตรี เจงไม่ไปไอ้โต้มันจะเสียใจนะ
แต่ว่า
เราเห็นด้วยกับพ่อนะเติร์ก โต้ตั้งใจประกวดเวทีนี้มากๆอ่ะ เราควรทำสิ่งที่โต้ตั้งใจไว้นะ
ใช่ ต้องไปแข่งให้ชนะ เพื่อไอ้โต้ไงเรา
ดาวว่าไง
วิทย์ จะไปดูแม็กประกวดด้วยกันปะ
ไม่อะ
อ้าวทำไมอ่ะ ไม่ไปช่วยกันเชียร์แม็กหรอ
พอดีเรามีเรื่องต้องจัดการอะ
เรื่องอะไรหรอ
เปล่าไม่มีอะไรอ่ะแล้วดาวจะไปปะ
ก็วิทย์ไม่ไป ดาวก็ต้องไปคนเดียวนะสิ
โอเคแค่นี้แหละ
วิทย์มันไม่ได้ไปงานประกวดนะพี่ ดาวว่า มันน่ากำลังจะตามหาตัวพี่แล้วแก้แค้นพี่แน่ๆพี่ก็ระวังตัวไว้หน่อยละกัน
โอเค แล้วดาวจะไปงานปะ
ก็ต้องไปสิ จะได้รู้ว่าพวกแม็กมันรู้เรื่องเรามากน้อยแค่ไหน จะได้รับมือถูก พี่ก็ระวังตัวดีๆแล้วก็หาที่ซ่อนเอาไว้ละกัน
ขอบใจมากนะดาวที่เป็นห่วงพี่อะ
ดาวไม่ได้เป็นห่วงพี่หรอกก็แค่ไม่อยากจะซวยไปด้วยเท่านั้นแหละ
แล้วดาวมั่นใจนะ ว่าไม่มีชื่อดาวเนี่ยอยู่ในกลุ่มลับของพวกพี่แหนมอะ
มั่นใจสิ
สรุปคุณวิทย์คิดออกหรือยังครับ เรื่องไอ้เจี๊ยบอะ
ยังอ่ะ พี่พอมีแนะนำปะ
มาช้าจังวะ สรุปน้องเมย์มาด้วยปะเนี่ย ไอ้มันรอ
ไม่ได้มาวะ
เศร้าไปดิมึงอะ
เศร้าพ่อ
อะ น้ำแดกอะไรกัน เออกูโทรหาไอ้วิทย์มันบอกว่าไม่ว่างมาดูว่ะ ปกติมันก็ไม่เคยติดอะไรนะเว้ย ไม่เห็นมันทำงานทำการเลยเนาะ
อ้าว
อ้าวดาว
ขึ้นเวทีกันกี่โมงเหรอ
ประมาณทุ่มหนึ่งอะแต่เดี๋ยวก็ต้องไป standby แล้ว
เนี่ยแหละ เพลงเหรอ
ใช่นี่แหละ
ดาว คุยอะไรด้วยหน่อยดิ
อะไรอ่ะแม็ก อะไรของแม็กเนี่ย
ดาวกับไอ้เจี๊ยบ เกี่ยวข้องกันยังไง
ก็แค่คนรู้จักกันอะ แม็ก สนิทกับพี่เจี๊ยบมากกว่าดาวอีกนะ ตั้งแต่มีเรื่องอะไรหรอ
ก็ไอ้เจี๊ยบมันไปลักพาตัวน้องเอม กะให้พวกโรคจิตข่มขืน
จริงเหรอแม็ก น้องเอมเป็นไงบ้างอะ
เอมปลอดภัยแล้ว คนอื่นโดนจับหมดยกเว้นไอ้เจี๊ยบเนี่ยที่มันหนีไม่ได้
ว่าแต่ ทำไมแม็กถึงมาถามเรื่องนี้กับดาวอะ
ไม่รู้ดิ ได้ข่าวมาว่าเคยกิ๊กกันไม่ใช่เหรอ
กิ๊กกันเนี่ยนะ มีแต่ไอพี่เจี๊ยบอะดิที่มันชอบดาวดาวไม่เคยชอบมันเลย แม็กก็รู้นี่ ว่าดาวชอบใคร
ดาวก็ระวังตัวไว้ด้วยแล้วกัน อย่าไปยุ่งกับมันมาก ไอ้เจี๊ยบมัน
ยังไง ดาวก็ขอบใจแม็กมากนะ ที่เป็นห่วงดาวอะ
ดาว เดี๋ยวเรากลับห้องก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราไปเตรียมตัว
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมา มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนชีสเข้มข้นหอมเบคอนมาม่าอร่อย
มันคงหนีไปไกลแล้วแหละ
ไป standby ได้เลยนะคะ
พ่อโต้โทรมาเอาไงดีอะเติร์ก
ถ้าทำได้อย่างที่ซ้อมพี่ว่าโชว์นี้ออกมาดีแน่นอน เต็มที่เต็มที่เต็มที่
อยากให้เธอได้รับรู้ฉันรักเธอ ฉันนั้นควรต้องทำฉันไร